ในครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงเหตุผลต่างๆ ที่นักลงทุนมักจะเลือกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งคงจะมีสักข้อที่ตรงกับความต้องการของท่าน อย่างไรก็ตามในการลงทุนในอสังหาก็มีความเสี่ยง และข้อพึงระวังหลายอย่างค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าก่อนที่จะซื้อเราจะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกเลยเรื่องของสภาพคล่องนะคะ อสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องต่ำมาก หลายๆ ครั้งที่เราเห็นว่าหลายท่านถือเงินสดหรือว่าสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงน้อย เพราะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แทบทั้งหมด เมื่อต้องการใช้เงินก็ต้องขายอสังหาริมทรัพย์ออกไป เมื่อต้องรีบขายมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมีปัญหา เจ้าของที่หลายๆ คนอาจจะอยากขายพร้อมๆกัน ในขณะที่ผู้ซื้อมีจำนวนน้อยรายด้วยมูลค่าที่สูงและความเฉพาะของทำเลและศักยภาพในการพัฒนา ทำให้มีแรงกดดันด้านราคานะคะ เมื่อ Demand Supply ไม่แมทช์กันแบบนี้แล้ว ก็ทำให้หลายๆ ครั้งต้องขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่คาดหวังไว้มาก ประการที่สอง อสังหาริมทรัพย์เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก โดยเฉพาะที่เป็นโครงการ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ โรงแรม ศูนย์การค้า เพราะว่านอกจาก location ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว การเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นก็ยังทำได้ยากมากด้วยเพราะค่าใช้จ่ายสูงค่ะ ช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าโครงการที่มีรูปแบบใหม่ๆ สวยงามแปลกตา ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมาก ก็มีการเข้าไปถ่ายรูป เช็คอิน เป็นกระแสในโซเชียลมีเดีย ดูเหมือนจะมีความสำเร็จอย่างสูง ซึ่งก็ทำให้มีคนที่เข้ามาพัฒนาโครงการในรูปแบบใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ก็ทำให้มีการแข่งขันในตลาดสูงมากขึ้นนะคะ โครงการเก่าๆ ก็ต้องรีบปรับตัวเพื่อที่จะแข่งขันให้ได้ ดังนั้นจึงต้องมีการปรับปรุงโครงการมีการรีโนเวท และก็มีการเพิ่มกิมมิคใหม่ๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้าตลอดเวลา ทำให้ธุรกิจเนี่ยไม่ง่ายเหมือนเสือนอนกินเหมือนอย่างสมัยก่อน ประการที่สามค่ะ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย หลายๆท่านซื้อไว้เพื่อเก็บไว้เป็นทรัพย์สินให้ลูกหลาน หรือแม้กระทั่งการเก็งกำไรนะคะ แต่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนมือก็จะพบว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องเยอะมาก และเนื่องจากเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูง ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆนี้สูงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการโอนภาษีรายได้หักหน้าที่จ่าย ภาษีมรดก อากรสแตมป์ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องเตรียมเงินสดมาชำระ และสำหรับการซื้อขายก็จะยังมีค่าใช้จ่ายด้านนายหน้า ค่ารังวัด ค่าออกโฉนด แยกโฉนดต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ประการที่สี่ กฎระเบียบต่างๆ ค่ะ มูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ นอกจากจะเกิดจากตัวทำเลที่ตั้งในการเข้าถึงแล้ว กฎระเบียบต่างๆ ในพื้นที่ก็มีส่วนอย่างมากที่เป็นตัวกำหนดมูลค่าของทรัพย์สินนั้นๆ เพราะศักยภาพในการพัฒนาจะขึ้นอยู่กับข้อจำกัดจากข้อกำหนดต่างๆ นี่เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดในด้านกฎหมายผังเมือง กฎหมายควบคุมอาคาร กฎหมายสิ่งแวดล้อม และยังมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานพิเศษอื่นๆ ด้วย เช่น วัดวังที่ทหาร โรงเรียนสนามบิน สถานีรถไฟ แนวรถไฟฟ้า แนวเวนคืน แนวถนน แนวตะเข็บ แนวสายไฟ แนวท่อแก๊ส และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่มักจะมีระเบียบข้อบังคับเพิ่มพิเศษ ซึ่งก็จะเป็นการจำกัดการพัฒนา และส่งผลต่อมูลค่าของที่ดินค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะซื้อที่ดินแต่ละแปลง ก็ควรจะต้องมีการทำ due diligence นะคะ ตรวจสอบให้ครบถ้วนรอบด้าน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ เพราะที่ดินแม้จะอยู่ใกล้กันติดกัน ก็อาจจะโดนข้อจำกัดที่ต่างกันได้ค่ะ สุดท้ายที่ต้องพิจารณาให้ดีนะคะ เป็นเรื่องของกระแสเงินสดค่ะ ในสมัยนี้การถือครองอสังหาริมทรัพย์อาจจะไม่ได้ง่ายดายเหมือนในยุคก่อนๆนะคะ ที่จะซื้อทิ้งไว้รอให้ราคาขึ้น ไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายในระหว่างทาง เพราะว่าแทบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ หรือถ้ามีก็น้อยมาก แต่ในปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่มีภาษีที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ต้องคิดมากขึ้น เพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในทุกๆปี ในขณะที่ถ้าที่ดินไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือว่านำไปพัฒนาใดๆ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทั้งจากราคาประเมินที่ดินที่ปรับเพิ่มขึ้นทุกๆสี่ปี และภาษีที่ดินที่เพิ่ม ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกสามปี ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้จะเป็นกระแสเงินสดที่จะต้องจ่ายออกไปในทุกๆปี ในขณะที่ตัวที่ดินถ้าไม่สามารถสร้างรายได้ใดๆได้ ก็จะมีกระแสเงินสดติดลบทุกๆปี ก็จะเป็นภาระในการถือครองในที่สุดค่ะ จะเห็นได้ว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ก็เหมือนกับการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆนะคะ ที่มีทั้งผลตอบแทนที่น่าสนใจ และความเสี่ยงที่จะต้องระมัดระวัง KBank Private Banking ยินดีที่จะช่วยท่านบริหารจัดการทุกการลงทุนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ ไลน์ Official Account ของ KBank Private Banking
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ